ข้าวยามเช้าค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เมื่อคืนสุโขทัยฝนตกหนักค่ะ ฝนตกหนักมาก ประมาณเที่ยงคืนเศษๆค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีเมฆหมอกอยู่บ้าง เพราะว่ายังเช้าอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นช่วงเช้าก็ได้นะคะคุณผู้ชม เมฆหมอกมีเมฆหมอก รวงข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วก็รับน้ำหนักไม่ไหวก็มีล้มไปบ้างเป็นบางส่วนค่ะ ข้าวเหลืองๆนั่นค่ะล้ม ประมาณหลังเที่ยงคืนค่ะคุณผู้ชมหลังเที่ยงคืนฝนตกเยอะมากที่ไหนฝนตกบ้างคะ ตอนนี้ก็คือท้องฟ้ายังมืดมืดครึ้มค่ะมืดครึ้ม รวงข้าวรับน้ำหนักไม่ไหวค่ะคุณผู้ชมล้มเป็นบางส่วนค่ะ รวงข้าวล้มเป็นบางส่วน ทุ่งนาข้าวเช้านี้ค่ะเช้าวันพฤหัสที่14ค่ะคุณผู้ชมวันพฤหัสที่14ก็คือเมื่อคืนฝนตกหนักมากก็คือสุโขทัยค่ะ ช่วงประมาณสัก เที่ยงคืนเศษๆค่ะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ6 โมงกว่าแล้วค่ะคุณผู้ชม6 โมงกว่า